สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ตื่นยามมื้อเช้าอากาศดีดีพี่น้องมาเบิงสักผักสลัดที่ปลูกไว้ใน เศษนี่ไม่ใช่เศษแต่พูดผิดเนาะ ของ ขวดน้ำเปล่าอ่ะขวดน้ำเปล่าแล้วกันใช้คำว่าขวดน้ำเปล่า ที่เรากินน้ำแล้วเราก็ทิ้งไปเนาะเราก็เอามาทำเป็นปลูกผักสลัดไปพี่น้อง อันนี้ก็บอกตรงๆนะว่า เป็นครั้งแรกที่มาปลูกผักสลัด ถ้าอากาศผักสลัดนี่นะพี่น้องถ้า อากาศ ครึ้มๆงึมๆเงี้ย ผักสลัดเนี่ยมันจะยืดหาแสง คือมันจะไม่เป็นพุ่มสวยเหมือนที่เขา ปลูกขายกันนะพี่น้องนะ เนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเจอแสงหน่อยมันก็เลย ก็ดูจะแบบ ก็สวยหน่อยนะไม่ยืดตัวมากแต่ก็ยืดอยู่ เนี่ย ก็ มันจะเป็นอะไรที่ ยังไงอะ มันต้องได้รับแสงที่เพียงพอแล้วต้องเป็นแสงตอนเช้าด้วยนะแสงตอนบ่ายก็ไม่ดีเคยลองแล้ว เคยลองฝั่งหนึ่งตอน ฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยแสงมันจะมาช่วงบ่ายใช่ไหม ก็ยืดนะยืดเยอะเลย อันนี้คือปลูกอันนี้คือทางทิศตะวันออก มาลองดู ก็สวยนะสวยสวย แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ดินฟ้าอากาศเพราะมันหน้าฝนนะเนาะช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะยืดหน่อยแต่มีต้นนี้รู้สึกจะสวยก็สุดเลยอะ รู้สึกภูมิใจมากเลยต้นเนี้ย พี่น้องลองเอาไปปลูกดูนะพี่น้องอยู่บ้านว่างๆ มันง่ายไหมง่ายนะสลัดผักสลัดมันขึ้นง่ายนะพี่น้อง แต่ว่ามันใช้เวลาระยะเวลาในการเก็บนานมาก45 วันถึงจะได้เก็บกินหรือเก็บขาย เพราะฉะนั้นโลละ100 กว่าเนี่ย แถวบ้านเขาขายเนี่ยโลละ 120 130แล้วแต่นะแล้วแต่ช่วงที่ฤดูแล้วกันว่างั้นเถอะ เนี่ย ก็จะประมาณเนี้ย45 วันเก็บขายได้ ไอ้ต้นอ่อนก็15 วันไปแล้วกว่าจะมาชำลงดินแบบเนี้ยได้นะ15 วัน15 วันถึง17 วันอะ โอ้โหระยะเวลาใน45 วันในการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้น อย่าไปต่อเขาเลยนะว่ามันแพงพี่น้อง <laughs> อย่าไปต่อเขาเลย อันเนี้ยก็จะประมาณเนี้ยก็จะปลูกไว้ตามบ้านนี่อันนี้ไม่มีก็ปลูกมันลง ใส่ไว้ในดินดูดิตรงเนี้ยมันก็จะได้รับแสงแต่แสงตอนเนี้ย ตัวเนี้ยจะได้รับแสงตอนช่วงบ่าย แสงตอนอาทิตย์เช้าจะไม่ขึ้นเลย นั่นก็ปลูกผักไว้กินนี่ก็เยอะแยะเลยนะพี่น้องนะ นี่ถั่วกำลังออกดอก ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆวัง สวยงามพระรามแปดหรูหรามาเห่า นี่ผักปังแดงนะพี่น้องนะ เราวันนี้ก็จะเป็นรวมๆให้ดูบรรยากาศยามเช้าด้วย นะ เป็นบรรยากาศยามเช้า แล้วก็ให้ดูผักสลัดที่ปลูกไว้ พริกหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยน่าปลูกมากนะพี่น้อง น่าปลูกมากเพราะอะไรปะเพราะว่าปลูกแล้ว มันอยู่ได้เป็น10 ปีอะไม่ต้องปลูกอีกอะ แต่ว่ากว่าจะได้กินก็เป็นปีอะกว่าจะได้กินหน่อนะอันนี้แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยยังไม่ได้กินหรอกหน่อเล็กมาก ก็ต้องบำรุงเงินไปนี่เอาละพี่น้องสำหรับวันนี้สมุนไพร ช่องสมุนไพร บ้านๆการเกษตรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง